โฟมก็ไม่ให้มันจม
อ่า
แล้วก็เอาเม็ดพืชในหว่านบนผักตบชวาเลย
ก็งาม
มันก็งามเอาฟางคลุม
ถ้านึกออกก็คือโฟมที่หนุนรถปิกอัพตอนน้ำท่วมอ่ะ
ครับ ครับแต่จริงเขาไม่ใช้โฟมเป็นแผ่นๆอย่างนั้นนะเขาเอาเศษโฟมที่ทิ้งนี่แหละ
เออ อืม
มาขยี้ขยี้แล้วใส่ถุงพลาสติก
ก็ได้
ใส่ถุงปุ๋ยอ่ะ
ให้มันลอยอ่ะเขาต้องการให้มันลอยอย่างเดียว
ให้มันลอยฮะแล้วก็เย็บ ให้สนิทแล้วก็วางเรีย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 งกันเป็นแพ
อืม นี่จากขยะโฟมกลายเป็นประโยชน์ได้นะ
เพราะยังไง ครับ ครับแล้วก็เอาผักตบชวาเนี่ยใส่
เออ
กดโฟมให้จมลงไปก็ใส่ใส่จนมันแล้วก็ทิ้งไว้
ฮะ อืม
หมักด้วยน้ำหมักชีวภาพ
ครับ
แล้วก็ เอาเมล็ดพืชในหวาน
อืมงาม
งามงามมากฮะแล้วไม่ต้องรดน้ำมันก็จะช่วยดูดน้ำเสียด้วยแล้วก็ช่วยลดน้ำก็คือมีวิธีคิด
อืม ครับ อืม
เยอะมากในการที่จะทำแต่
อืม
แล้วพืชพวกนี้ก็ไม่ได้มีสารพิษไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงอะไรมากมาย
แล้วก็มีประโยชน์บางทีอาจจะดีกว่าพืชไร้ดินบางประเภทด้วยซ้ำ
ครับมี แต่ว่าถ้าไม่อยากปลูกพืชที่เป็น พืชอาหารเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
ก็อาจจะใช้พืชดอกก็ได้อย่างพุทธรักษา
อืม
มันก็อยู่ได้
ก็งาม
บนน้ำอย่างนี้นะฮะ
ก็งาม
ใช่ไหมฮะมันก็งามด้วยแล้วเวลาพอในแหล่งน้ำทำเป็นจุดๆๆมันก็จะมองดูดีสวยงาม
อืม หรือปรับภูมิทัศน์ไปด้วย
มองไปดอกอ่ะ ครับมันก็จะเห็นดอกสีเขียวสีแดงสีเหลืองเต็มไปหมดเลย
เออเทศบาลริมน้ำหลายๆแห่งอาจจะใช้แนวคิดนี้ก็ได้นะลดต้นทุนได้ด้วยเออ
ครับก็ทำได้หมดนะฮะแล้วก็ช่วยกำจัดน้ำเสียเพราะนั้นเราก็ถอนต้นมันออกมาแล้วก็เปลี่ยนอย่างในแม่น้ำสะแกกรังเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ต้องมีการจัดการอะนะฮะสิ่งแวดล้อมที่จะดีขึ้นได้เพราะว่าเราไม่ทำให้เกิดมลพิษ
ครับ ครับ
แต่ในขณะเดียวกันมลพิษมันเกิดพวกขยะมันเกิดเพราะคน
ครับ อ่ะ
ต้องจัดการมันถึงจะดี
แล้วก็อีกแนวคิดหนึ่งนะฮะก็คือเรื่องของปลา
อืมยังไง
ต้องยกให้บ้านลาดคลองโพกุ
เป็นยังไงเดี๋ยวค่อยมาเฉลยเดี๋ยวเราพักสักแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาครับ
ครับ ครับผม ครับ
แค่เห็นกล้าไม้ ผลิใบเพียงหนึ่ง ใจก็สุดซึ้งฝันถึงพื้นป่าคืนมาอีกคน ป่าอันยิ่งใหญ่ เคยพ่ายมือคน จะกลับยืนต้น ด้วยคน อีกครา ก็พลิกดินแรง ทุ่มแรงกายให้ เสียเหงื่อแค่ไหนเห็นไม้ได้ปลูกก็สุขหนักหนา ไม้ซึ่งวันหนึ่ง จะเสียดถึงฟ้า เบียดกันเป็นป่า ข้านับอนันต์ ปลูกไม้ แม้ไม่กี่ต้น หลายมือหลายคน หลายหนก็มหาศาล คนสร้างป่าได้ เพียงแค่ร่วมใจกัน รอฟ้าบันดา คงอีกนานกว่าป่าจะฟื้น เมื่อเห็นต้นไม้ แตกใบกิ่งก้าน ก็หลับตาฝันเห็นวันพื้นป่าเป็นป่าเต็มพื้น และป่าสะพรั่ง อยู่อย่างยั่งยืน แผ่นดินร่มรื่น ชีวิตรื่นรม ปลูกไม้ แม้ไม่กี่ต้น หลายมือหลายคน หลายหนก็มหาศาล คนสร้างป่าได้ เพียงแค่ร่วมใจกัน รอฟ้าบันดาลคงอีกนานกว่าป่าจะฟื้น เมื่อเห็นต้นไม้ แตกใบกิ่งก้าน ก็หลับตาฝันเห็นวันพื้นป่าเป็นป่าเต็มพื้น และป่าสะพรั่ง อยู่อย่างยั่งยืน แผ่นดินร่มรื่น ชีวิตรื่นรม
ครับมาอยู่ที่ในช่วงที่2และเป็นช่วงสุดท้ายของรายการคุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรนะครับในวันนี้อยู่กับอาจารย์อาคเณย์ กายสอนและก็ผมปริญญา ศรีสุคนธ์นะครับเมื่อกี้ เรื่องของการจัดการ
ครับ
อย่างมีประสิทธิภาพในแง่ของขยะและสิ่งแวดล้อม
ครับ
จะช่วยแก้ปัญหาได้
ครับ
เราค้างกันไว้ตรงที่คลองโพกุ
ครับคือโคลงโพกุเนี่ยมันเป็นลำน้ำเข้าใจว่าถ้าให้ผมดูนะมันเป็นลำน้ำเก่าของแม่น้ำเพชร
โพกลุนี่จะคุ้นว่าเป็นอย่างนั้นอยู่
นะทีนี้ของเก่าคือเวลาน้ำมันไหลตามธรรมชาติเนี่ยมันก็จะไหลโค้งไปโค้งมาโค้งมาโค้งไป
ครับ
นะฮะในที่สุดมันก็ตัดขาดเป็นแนวตรงไอ้รูปของโคงโพกุเนี่ยทางภาษาทางภูมิศาสตร์เขาเรียกทะเลสาบรูปแอกวัวหรือ
อืม
Oxbow Lake จะมีอยู่ทั่วฮะ
ก็คือน้ำมันเปลี่ยนสาย
ในลำน้ำ เปลี่ยนสายไป
แล้วก็ตัดตัวมันเองให้เหลือบางส่วนที่มันเป็นแอ่ง
ครับ ครับเขาเรียก
นะฮะ
Oxbow Lake ก็คือทะเลสาบรูปแอกวัว
ครับ
แอกวัวที่ไถนามันจะโค้งใช่ไหมฮะลักษณะอย่างนั้น
โค้ง
ก็ มัน เหมือนกับคลองน้ำที่มันตันนะฤดูแล้งเนี่ยน้ำมันก็ไม่ค่อยจะไหลเท่าไหร่ทีนี้วิธีการรักษาเนี่ยคลองโพขุเนี่ยเขาก็
ครับ อืม
เลี้ยงปลาคือปล่อยพันธุ์ปลาและชาวบ้านแถวนั้นเขาก็พร้อมใจกันไม่จับ
ก็คือปล่อยสารพัดพันธุ์ลงไป
ครับ
ถึงเวลาปล่อยปลา
ครับ
บางคนบอกกลัวปล่อยเยอะแล้วปลามันแน่น
จริงๆปลาเนี่ยมันจะมีการหากินอยู่3ระดับ
ครับ
คือแล้วแต่ชนิดของปลา
อืม
ถ้าปลาที่เป็นปลาผิวน้ำอย่างพวกกลุ่มปลาตะเพียนเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันก็จะอยู่ข้างบนปลาตะเพียนปลากระแห
อืม
นะฮะปลาพวกปลาเกล็ดทั้งหลายอะฮะปลาเกล็ดเนี่ยมันชอบ
ครับ
ว่าย
อืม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 
เต็มอยู่ข้างบนเนี่ย
ครับ
มันก็จะกินอาหารชั้นบน
อืม
อะไรหล่นลงไปเนี่ยมันจะกินหมด
ที่เราเห็นมันฮุบง่ายๆฮุบเก่งๆเลย
นะฮะกับปั๊บเนี่ยมันจะกินหมดปลาตะเพียนนี่กินเก่งมาก
อืม
และกลุ่มที่สองที่มันเป็นกลุ่ม หากิน
กลางกลางน้ำหน่อยระดับ
กลาง น้ำ
น่
มันจะไม่ขึ้นสูงมาก
ไม่ลึกแล้วก็ไม่ตื้น
หากินไม่เก่งเหมือนปลาตะเพียนก็จะมีอีกหลายชนิด
อืม
นะที่มันหากินอย่างนี้แล้วก็มีกลุ่มที่มันอยู่หากิน
อยู่ลึก
หน้าดินเลย
ติดเลนเลยนะ
แค่ติดเลนเลย
ถ้าในตู้ปลาเราก็มักจะเห็นพวกปลาดุดซ่วมที่เขาว่าอย่างนั้นนะ
ปลาซักเกอร์ปลาดูดซ่วมอย่างนั้น
อ่าแต่ว่าในธรรมชาติบ้านเราไม่มี
มีก็มีฮะพวกปลามาฮะพวกปลาอะไรอ่ะ
มีบ้างนะสายพันธุ์คล้ายกัน
ปลาที่ ผมนึกชื่อปลาไม่ได้แต่เป็นปลาเกล็ดที่มันอาศัยอยู่กลุ่มเดียวกับปลาคาร์ฟอะฮะพวกเนี้ยมันจะอยู่พื้นเลยฮะแล้วมันก็กินหากินแถวหน้าดิน
แต่มันอยู่ลึกอ่ะ อ่าอยู่ติดเลนเนี่ย อ่า ทั้งสามระดับของปลาหลากหลายสายพันธุ์เนี่ยมันช่วยไม่ให้น้ำเน่าได้
ครับ มันก็มันรักษาระบบนิเวศฮะ
อืม
คือมันจะกินอาหารทั้งหมด
อะไรที่มันดูทำท่าจะเน่า
อ่า กินหมดอะฮะมัน
อืม
กินหมดเมื่อมันกินหมดเนี่ย ตัวนี้ก็จะไปเน่าเป็นสาหร่ายเป็นอะไร
อืมอืม
มันก็จะเหลือมันก็มีสายพันธุ์ที่กินสาหร่ายอีก
อืม
นะตัวเล็กตัวน้อยอะไรมันจะกินหมด
อืม
นะฮะแล้วก็ถ้าลงไปถึงพื้นเนี่ยมันก็จะไปเน่าที่พื้นนะฮะถ้ามันไม่มากนักเนี่ยมันจะมีหนอนหน้าดิน
อืม อืม
มันก็จะมีกลุ่มปลาพวกปลาใน
หนอนในน้ำก็มีนะอ่า
นะฮะมีเป็นไส้เดือนน้ำเป็นหนอนน้ำมันก็จะอยู่หน้าดินพวกปลากลุ่มปลาในอ่ะซึ่งจะกลุ่มเดียวกับปลาคาร์ฟเนี่ย
ครับ เออ ครับ
มันก็จะหากินอยู่หน้าดินพวกนี้จะขุดดินไปเรื่อย
เฮ้ยแบบนี้ถ้าเกิดใครมีบ้านอยู่ริมน้ำนึกจะทำบุญก็ทำง่ายมาก
ครับ
ปล่อยปลา
ครับ
นะฮะหลากหลายสายพันธุ์ลงไปเลย
ครับ
ก็ไม่ต้องไปจับมัน
ครับคือเราไม่จับมันจริงๆในธรรมชาติสมัยโบราณเนี่ยถามว่าน้ำทำไมไม่เน่าเก่าแก่เพราะว่าปลาเนี่ยมีหลากหลายชนิด
อืม ชุม
ครับนอกจากจำนวน
คือเราไม่จับจนมันหมด
ครับ
เออ
นอกจากจำนวนแล้วเนี่ย
ครับ
มันยังมีหลากหลายชนิดและทุกชนิดเนี่ยมันรักษาระบบนิเวศของมัน
อยู่พึ่งพากัน
ครับมันจะกินต่างกันกินไม่เหมือนกัน
อืม
นะ
ครับ
เมื่อมันกินต่างกันเนี่ยอาหารมันก็จะถูกแบ่งกัน
นะฮะ
โดยธรรมชาติ
เอ๊ะแบบนี้ก็ไปประยุกต์กับการเลี้ยงปลาในบ่อ
ใช่ฮะ
ได้
ได้
บาง บางฟาร์มปลาเดี๋ยวนี้ถ้าเลี้ยงเชิงเดี่ยว
ครับ
ปลาอย่างเดียวก็มักจะป่วยเป็นโรค
นะ
นั้นถ้าปรับวิธีการเลี้ยงสมัย
ครับ
มันก็ไม่ได้ก่อให้เกิด ผลเสียในขณะเดียวกันทำให้ลดการใช้ยาปฏิชีวนะในบ่อปลาได้ด้วย
ไม่เกิด ครับแล้วก็กลุ่มปลาเนี่ยจะมีกลุ่มปลากินพืช
อืม ครับ
กับกลุ่มปลากินเนื้อ
ครับ
ไอ้กลุ่มปลากินพืชเนี่ยก็จะกินพวกสาหร่ายเป็นหลัก
อืมอืมอืม
พอกลุ่มปลากินเนื้อก็จะขจัดปลากินพืชที่มันมีจำนวนมากเกินไป
ก็
มันจะคุมสถานการณ์ปรับสมดุลตามสถานการณ์
ปรับสมดุลซะอืม ครับ
นะการเลี้ยงปลาอย่างนี้เนี่ยก็จะช่วยรักษาคุณภาพน้ำได้
อืม
แต่ที่มันมีปัญหาอยู่ทุกวันนี้ก็คือการผลิตน้ำเสียเนี่ยมีจำนวนมากแล้วก็การจับปลานี่ก็เขาเรียก
มากกว่า
<laughs> โอเวอร์คือเกินเกณฑ์
<laughs> กินเก่งแต่ไม่ค่อยสร้าง
ครับ
อืม
หลายคนเนี่ยอย่าให้เห็นเชียวนะ
จับ
เห็นต้องจับ
<laughs> กินเป็นแต่ปล่อยปลาปลูกอะไรนะเพาะพันธุ์ปลาไม่เป็นนะ
นะ ครับแล้วก็มันทำให้อาหารเนี่ย
เออ
มันเสียสมดุลไง
นี่แสดงมันเป็นตัวอย่างโดยกฎธรรมชาติเลยนะ
ครับ
คิดแต่จะเอาอย่างเดียวเนี่ยไม่เคยได้อะไรเลยนะ
ฮะ
มันทำให้เสียด้วยสุดท้ายก็กลายมาอันนี้เหมือนกันเหมือนกับความโลภนะคนเราถ้าเกิดโลภในหลายๆเรื่องเนี่ยตักตวงเอาอย่างเดียวก็ไม่ได้
ครับ ครับ คือ จริงๆเขาบอกว่ามนุษย์เป็นผู้ทำลายเนี่ยเป็นเรื่องจริง
อยากได้
ครับก็เรา
ยิ่งเอาเปรียบใครได้นี่ดี
เพราะฉะนั้นในบรรดาสัตว์ทั้งหลายเนี่ยมนุษย์เนี่ยอันตรายที่สุด
อันแน่นอน
นะฮะมัน
คบยากเนาะ
<laughs> ทำ คือทำลายระบบนิเวศทำลายสิ่งแวดล้อม
<laughs> ฮะ อืม
นะเราต้นไม้เราก็ตัด
อืม
นะเราก็ใช้นะฮะปลาเราก็ตัดเราก็ใช้ทีนี้ ในระบบนิเวศริมฝั่งน้ำเนี่ยนะฮะริมฝั่งน้ำเนี่ยน้ำมันจะไหลไป นะครับมันจะมีพืชริมน้ำระบบนิเวศอย่างนี้เราเรียกว่าระบบนิเวศกึ่งบก
อืม ครับ อืม
เวลาพอน้ำ แตะตรงไหนก็ตามเนี่ยสูงขึ้นไปอีกสัก
ครับ
30-40 เซนเนี่ยมันจะมีความชื้นอยู่
อืม
ที่มีความชื้นเนี่ยมันจะมีอาหารของปลา มีอาหารของสัตว์น้ำอยู่เป็นพวกไส้เดือนเป็นพวกแมลงเป็นพวกอะไรที่อยู่ที่ความชื้น
ครับ มีความสมบูรณ์
ฮะกบเขียดอะไรก็ตามนะฮะขึ้นสูงขึ้นไปแห้งจัดแต่พวกนี้ก็ไม่อยู่ละ
อืม อืม
ต่ำลงไปเปียกก็ไม่อยู่
มันต้องพอดีพอดีอ่ะ
อยู่ต้อง มันต้องอยู่ที่ชื้น พอฝนตกน้ำขยับตัวขึ้น
อืม
ตัวไหนหนีทันก็หนีขึ้นไปในที่ชื้นมากกว่าตัวไหนหนีไม่ทันก็กลายเป็นอาหารของสัตว์น้ำแล้วต้นไม้ที่อยู่ริมน้ำทั้งหลายเนี่ยครับที่มันขึ้นเนี่ยมันจะทำให้ลดการไหลของน้ำเนี่ยให้ช้าลง
อาหารอ่า ทีนี้กรณีที่อยู่ริมตลิ่ง
ครับ
สังเกตนะครับตลิ่งจะไม่ค่อยพังถ้ามีพืชตระกูลไผ่อยู่
ครับแล้วก็เป็นที่อาศัยของปลาด้วย
อืม
ทีนี้เวลาปลาเนี่ยมันปฏิสนธิภายนอก
ก็คือมันต้องออกไข่ออกมาแล้วก็ตัวผู้ก็ปล่อยน้ำเชื้อทีหลัง
ครับทีนี้
ไปก่อวอร์ดนั่นเอง
วิธีคิดของบ้านเราก็คือว่าถ้าตลิ่งมันพังเนี่ยแทนที่เราจะปลูกพืชริมน้ำเนี่ยเราก็
นะ ให้ปูนซะ
<laughs> เอาพอคอนกรีตไปวาง
<laughs> เออ
พอคอนกรีตไปวางปุ๊บเนี่ยน้ำก็ไหลแรงถูกไหมฮะมันไม่มีที่ที่น้ำมันจะหยุดนิ่งเหมือน
อืม ให้วอร์ดเกาะไม่มี
ครับเพราะฉะนั้นการปฏิสนธิมันก็ทำไม่ได้
ปลาก็หายไปด้วย
ตัวเมียไข่ตัวผู้ปล่อยน้ำเชื้อไป10
อืม อย่างบางอบตบางเทศบาลเห็นง่ายๆ
อ่า
สร้างเขื่อนสร้างทำนบกันน้ำดีกว่า
อ่า
กันตลิ่งพัง
ครับ
แต่ว่าถ้าปลูกต้นไผ่
นะ
ปลูกพืชที่เกาะตลิ่งได้อย่าง
ครับ
แฝกเขาปลูกไม่ริมน้ำเนี่ย
ก็ปลูกฮะเป็นการช่วย
ปลูกเหมือนกันเนาะ
ลดการชะล้างพังทลายได้เยอะ
อย่างนี้เหล่านี้
ครับ
ไม่ค่อยทำลงทุนน้อยกว่าด้วยน้อยกว่ามาก
ใช่ฮะ นะฮะ
ในขณะที่มันอาจจะรกหน่อยแต่จัดการภูมิทัศน์ริมตลิ่งดีๆสวยนะ
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวจะลงไปทางด้านต่ำๆเนี่ยอย่างกุ้งก้ามกรามนะฮะ
อืม
กุ้งเขาเรียกกุ้งหลวงหรือกุ้งก้ามกรามเนี่ย
ครับ
มันจะไปไข่ที่ไข่ที่ริม ชายน้ำนะฮะ
อ่าฮะ
ริมฝั่งแล้วก็ตัวแม่มันเนี่ยก็จะใช้กลีเนี่ยโบกให้ออกซิเจน
อืม
มันจะมีที่เกาะ
ครับ
พอเป็น ปูนซีเมนต์เนี่ยมันไม่มีที่เกาะแล้ว
อืม
มันเกาะไม่ได้
ก็หมด
ครับมันก็หาที่ ไข่ไม่ได้ขยายพันธุ์ไม่ได้
อืม ครับ
เพราะเราไปคิดว่าเราเอาแต่สะดวกไงเราไม่ได้ดูนะฮะสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่มันอยู่ร่วมกับเราแล้วมันที่สำคัญสิ่งเหล่านี้เป็นอาหาร
เอาง่ายเขาว่า ที่สุดแล้วเราคิดว่าเราได้สุดท้ายถ้าเรามักง่ายเอาแต่ได้เราก็จะเสีย
นะ ครับ ครับแล้วเรื่องเหล่านี้ไม่ค่อยมีการศึกษานะฮะในบ้านเราคือเรื่องของชีววิทยาระบบนิเวศ
เห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดา
ครับซึ่งมันมีความสำคัญอย่างยิ่งนะฮะมีหลายเรื่องอยากเล่าให้ฟังแต่ว่าต้องใช้เวลา
อืม ทยอยทยอย
ทยอยเล่านะฮะเพราะว่ามันมีพืชพันธุ์หลายชนิดที่มันมีประโยชน์แล้วก็ในโลกนี้นะครับบอกว่า
ครับผม อืม ได้ ครับ
ไม่มีที่ไหนนอกจากในประเทศไทย
อืม
ที่มีความอุดมสมบูรณ์ผมบอกเลยว่าเรื่องของพืชพันธุ์เนี่ย ที่เป็นยานะฮะ
เมืองไทยดีที่สุดแล้ว อืม
60% ฮะ
อยู่ที่เมืองไทย
อยู่ในเขตร้อนแถวแถวบ้านเรานี่แหละ
ใช่นะฮะ
นะฮะแล้วยาเหล่านี้เนี่ยเป็นต้นแบบของยาชนิดต่างๆที่ใช้กันในโลกครับ
ครับ บอกข่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันที่ 29 กุมภาพันธ์
ครับ
นะครับก็ในส่วนของ การทำบุญนะครับท่านอาจารย์จินดาแจ่มจันทร์ก็เรียนเชิญผู้ที่เคารพนับถือท่านอาจารย์บัวไทยแจ่มจันทร์นะครับร่วมเลี้ยงพระเพลที่วัดมหาธาตุวรวิหารนะครับเรียนเชิญกลุ่มคนรักเมืองเพชรด้วยนะครับก็วันที่
ครับ ครับ
29 นี้ที่วัดมหาธาตุเวลาเลี้ยงเพลนะฮะก็วันนี้ส่งท้ายกับเรื่องบอกงานของท่านอาจารย์จินดาแจ่มจันทร์นะครับเนื่องในโอกาสครบรอบ
ครับ
20 ปีอาจารย์บัวไทยแจ่มจันทร์วันนี้ผม
ครับ
กับอาจารย์อาคเนย์ไกรสอนนะครับต้องลำลาคุณผู้ฟังไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ